สวัสดีครับ ผมชื่อนายพงศ์ศิริ ชิตกรหาญตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนวัดหาดไซแก้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่ง รับผิดชอบงานสอนในรายวิชาสังคมศึกษา ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองห้าหกเจ็ด จำนวนนักเรียนทั้งหมด สิบหก คน ซึ่งมีความแตกต่างทางด้านพื้นฐาน ความรู้ ความสนใจ และพฤติกรรมการเรียนรู้ ขอนำเสนอสภาพปัญหาที่มาแรงบันดาลใจ และแนวการจัดการเรียนรู้ ตามแผนการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ Active Learning รูปแบบการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี Instructional Model ในรายวิชาภูมิศาสตร์ เรื่องภัยพิบัติในประเทศไทยดังนี้ครับ สภาพปัญหาที่มาแรงบันดาลใจจากการจัดการเรียนรู้ทำให้พบเจอปัญหา หนึ่ง นักเรียนไม่ค่อยเข้าใจในเนื้อหารายวิชา เนื่องจากวิชาสังคมศึกษานั้นมีเนื้อหาในรายวิชาค่อนข้างมาก สอง นักเรียนขาดการคิดวิเคราะห์ในการเรียนวิชาสังคมศึกษา สาม นักเรียนขาดทักษะกระบวนการทำงานกลุ่มร่วมกัน ส่งผลให้นักเรียนไม่เกิดการคิดและเกิดการสร้างองค์ความรู้อย่างแท้จริง นักเรียนจึงมองว่าการเรียนวิชาสังคมศึกษาเป็นเรื่องที่น่าเบื่อขาดแรงจูงใจ และไม่เห็นความสำคัญ สี่ ชุมชนและโรงเรียนวัดหาดทรายแก้วตั้งอยู่ริมแม่น้ำจึงเกิดน้ำท่วมบ่อยครั้ง จึงสร้างองค์ความรู้ทักษะการป้องกันและรับมือให้กับนักเรียน ดังนั้นการแก้ไขปัญหาจึงมุ่งเน้นการพัฒนาเชื่อมโยงทฤษฎีและการปฏิบัติ ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดความร่วมมือ ใช้สื่อดิจิทัล ดึงดูดความสนใจ มีความคิดสร้างสรรค์ในการปฏิบัติ และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สนับสนุนการเรียนรู้รูปแบบการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ พร้อมทั้งพัฒนาทักษะที่นักเรียนสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริง การวางแผนดำเนินงานเพื่อแก้ไขปัญหาที่พบ ผมได้วางแผนแก้ปัญหาดังกล่าวอย่างเป็นระบบดังนี้ หนึ่ง ร่วมกระบวนการ พี แอล ซี ประชุมความคิดเห็นเพื่อแลกเปลี่ยนปัญหาที่พบ และร่วมกันพัฒนากระบวนการเรียนรู้ที่เน้นการมีส่วนร่วมของนักเรียน มุ่งเน้นให้นักเรียนเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริง พร้อมส่งเสริมการคิด วิเคราะห์ และสร้างสรรค์ สอง ศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน เน้นมาตรฐาน ส ห้าจุดหนึ่ง และตัวชี้วัด ส ห้าจุดหนึ่ง ป หกทับสอง เพื่อสร้างการเรียนรู้ที่ส่งเสริมความเข้าใจ ความสัมพันธ์ระหว่างลักษณะทางกายภาพกับภัยพิบัติในประเทศไทย เพื่อเตรียมพร้อมรับมือภัยพิบัติ สาม จัดทำแผนการเรียนรู้ Active Learning การเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ แผนการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะที่หลากหลายของนักเรียน สี่ จัดเตรียมสื่อการสอนและเทคโนโลยีที่เหมาะสมเพื่อใช้แก้ไขข้อจำกัดในการเรียนรู้ สื่อการสอนที่ใช้ได้แก่เกมทายปัญหาจากแอปพลิเคชัน Word Wall ข่าวภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ใบงาน ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในชุมชนหรือท้องถิ่นของนักเรียน การตอบแบบสะท้อนผลการเรียนรู้ Reflection จากการเรียนรู้ การดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้ ผมเริ่มด้วยขั้นกระตุ้นความสนใจ นักเรียนนั่งตามกลุ่มคละความสามารถเก่งกลางอ่อนกลุ่มละสี่คนทั้งหมดสี่กลุ่ม เป็นการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อน เชื่อมโยงความรู้เดิมของนักเรียนโดยสอบถามคำถามชวนคิดกับนักเรียนด้วยประเด็นที่ว่า นักเรียนเคยประสบพบเจอภัยพิบัติใดบ้างในประเทศไทยโดยนักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันคิดและตอบคำถาม ครูให้ข้อเสนอแนะ เพิ่มเติม ใช้แอปพลิเคชัน Word War เล่นเกมภัยพิบัติในประเทศไทยกับนักเรียนเพื่อกระตุ้นความสนใจและสร้างแรงจูงใจ โดยที่นักเรียนแต่ละกลุ่มจะเวียนกันเล่นจนครบทุกกลุ่ม นักเรียนตอบคำถามถูกต้องครูและเพื่อนๆปรบมือชมเชยให้กำลังใจและเสริมแรงบันดาลใจให้นักเรียน ขั้นสำรวจและค้นหา นักเรียนแต่ละกลุ่มได้ไปศึกษาสืบค้นข้อมูลข่าวจากแหล่งต่างๆที่นักเรียนให้ความสนใจเกี่ยวกับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ในคาบนี้นักเรียนแต่ละกลุ่มนำใบความรู้ข่าวที่ได้จากการศึกษาสำรวจตามความสนใจมาวิเคราะห์ร่วมกันกับเพื่อนภายในกลุ่ม สร้างเป็นชิ้นงานกลุ่มในรูปแบบของแผนที่ความคิด Mind Map ขั้นอธิบายความรู้ครูแจกกระดาษบลูฟและปากกาเคมีให้กับนักเรียนแต่ละกลุ่ม นักเรียนแต่ละกลุ่มระดมความคิดแสดงออกวิเคราะห์ข่าวภัยพิบัติร่วมกัน โดยนำมาสร้างเป็นแผนที่ความคิดลงในกระดาษบลูฟ โดยแต่ละกลุ่มจะต้องมีการคิดวางแผนในการทำกิจกรรมดังนี้ สาเหตุการเกิดภัยพิบัติผลกระทบของภัยพิบัติสังการสังเกตสถานการณ์ภัยพิบัติการเตรียมตัวป้องกันและรับมือภัยพิบัติโดยที่นักเรียนอาศัยความรู้เดิมมาช่วยกระดมความคิดวิเคราะห์สร้างเป็นชิ้นงาน ครูสังเกตการทำงานกลุ่มของนักเรียนหากพบว่านักเรียนทำไม่ถูกต้องอาจใช้วิธีการเชื่อมโยงความรู้ช่วยเหลือ แนะนำด้วยการอธิบายเพิ่มเติมชมเชยให้กำลังใจในการทำงาน ขั้นขยายความรู้ เมื่อนักเรียนสร้างชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนแต่ละกลุ่มออกมานำเสนอ ผลงานกลุ่มหน้าชั้นเรียนให้กับเพื่อนๆได้เกิดความเข้าใจและเกิดความตระหนักเกี่ยวกับเหตุการณ์ภัยพิบัติและวิธีการรับมือ โดยสมาชิกภายในกลุ่มจะแบ่งหัวข้อกันอย่างชัดเจนในการนำเสนอข้อมูลเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจและเป็นระเบียบเรียบร้อย นักเรียนแต่ละกลุ่มนำเสนอเสร็จเรียบร้อยแล้วครูเปิดโอกาสให้เพื่อนๆสมาชิกภายในห้องที่มีข้อสงสัยได้ยกมือขึ้นเพื่อตั้งคำถามในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ครูช่วยอธิบายหรือเพิ่มเติมความรู้ให้กับนักเรียนสนับสนุนคำตอบให้คำชื่นชมให้กำลังใจเสริมแรงและให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติม ขั้นประเมินผล นักเรียนทำแบบทดสอบเพื่อวัดความรู้ความเข้าใจจำนวน ยี่สิบ ข้อ ครูสังเกตพฤติกรรมการทำงานของนักเรียนแต่ละคน นักเรียนทำแบบสะท้อนผลการเรียนรู้ Reflection ผ่านแบบบันทึกข้อมูลลงในแบบบันทึกที่ครูแจกให้ เพื่อเป็นการประเมินผลว่านักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้จากการศึกษานำไปใช้กับชีวิตนักเรียนอย่างไร มอบหมายชิ้นงานต่อยอดความรู้ นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมศึกษาภัยพิบัติที่เคยเกิดขึ้นในชุมชนท้องถิ่นของตนเอง โดยสัมภาษณ์ผู้ปกครองหรือคนในชุมชนที่นักเรียนอาศัยแล้วจดบันทึกสาระสำคัญเพื่อทบทวนความรู้อีกครั้งหนึ่ง นักเรียนนำส่งในชั่วโมงถัดไป เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการการจัดการเรียนรู้แล้ว นักเรียนทำแบบประเมินพฤติกรรมของตนเอง รายบุคคล และแบบประเมินเพื่อนประเมินเพื่อนของแต่ละกลุ่ม กิจกรรมการจัดการเรียนรู้นี้เน้นการปฏิบัติจริง เน้นการทำงานร่วมกันที่พัฒนาทักษะการคิด วิเคราะห์ และความคิดสร้างสรรค์พร้อมกระตุ้น ให้นักเรียนต่อยอดความรู้ได้ในอนาคต การเปลี่ยนแปลงของนักเรียนที่เกิดขึ้น การประเมินผลของกิจกรรมนี้ครอบคลุมจุดประสงค์การเรียนรู้ทั้งสามด้านได้แก่ ด้านความรู้ นักเรียนสามารถอธิบายภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในประเทศไทย เพื่อเตรียมพร้อมรับมือภัยพิบัติได้ นักเรียนมีความคิดที่ยืดหยุ่นทางความคิด ในการทำกิจกรรมร่วมกัน เกิดความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบชิ้นงาน ประเมินจาก ผลการทำงานกลุ่ม ใบงาน ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในชุมชนหรือท้องถิ่น ชิ้นงานกลุ่ม Mind Map แบบทดสอบหลังเรียนภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ผลสะท้อนกลับการเรียนรู้ Reflection โดยใช้แบบบันทึกคะแนนที่กำหนดระดับคุณภาพตามเกณฑ์รูบิก ด้านทักษะกระบวนการ นักเรียนสามารถใช้กระบวนการกลุ่ม สืบค้นข้อมูล และสร้างผลงานเกี่ยวกับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในประเทศไทยได้ นักเรียนเกิดความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานร่วมกัน ประเมินจาก ผลการทำงานกลุ่ม ชิ้นงานกลุ่ม Mind Map การทำงานรายบุคคล โดยใช้แบบบันทึกคะแนน ด้านทักษะที่กำหนดระดับคุณภาพตามเกณฑ์รูบิก ด้านคุณลักษณะ นักเรียนเห็นคุณค่า โดยสามารถนำเสนอผลงานชัดเจนครบถ้วนเกี่ยวกับภัยพิบัติในประเทศไทยเพื่อเตรียมพร้อมรับมือได้ นักเรียนเกิดการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม มีการฟังอย่างตั้งใจ มีการคิดเชิงวิพากษ์ โดยตั้งคำถามหากมีข้อสงสัยในเนื้อหา มีการพูดเพื่อการสื่อสาร เกิดการทำงานร่วมกันกับผู้อื่น มีความฉลาดทางอารมณ์ ปรบมือให้กำลังใจซึ่งกันและกัน โดยใช้เกณฑ์ประเมินจากการสังเกตพฤติกรรมการเรียนรู้ สังเกตพฤติกรรมการเรียนรู้รายกลุ่ม ประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ประเมินสมรรถนะ โดยแบบบันทึกคะแนน คุณลักษณะที่กำหนดระดับคุณภาพตามเกณฑ์รูบิก ระดับคุณภาพสี่ระดับได้แก่ ดีมาก ดี พอใช้ ปรับปรุง นักเรียนที่ผ่านเกณฑ์จะต้องได้ระดับสองขึ้นไป ผลลัพธ์ที่คาดหวัง กิจกรรมนี้มุ่งเน้นพัฒนาทักษะที่สำคัญได้แก่ การคิดวิเคราะห์ การคิดสร้างสรรค์ การทำงานร่วมกัน การสื่อสารผ่านการเรียนรู้ที่เน้นการลงมือปฏิบัติ และการมีส่วนร่วมสร้างผลงานที่มีคุณภาพ และนำเสนอผลงานที่ดี สะท้อนผลความสำเร็จของกิจกรรม ส่งเสริมให้นักเรียนพัฒนาทักษะเหล่านี้ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข ขอบคุณครับ